สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับวันนี้เรา เดินทางมาถึงที่งานแล้วครับฟกสสามครับพี่น้องครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับนี่ครับโอ้โหสุดยอดมาก ว้าว ตื่นเต้นพี่น้องตื่นเต้นงานมือแรกครับ วันนี้งานวันแรกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะฮะ ทีมงานเราก็เดินทางมาฮอดแล้วครับอันนี้รถบัสครับ อ่ารถปากโกรคันเดิม สวัสดีครับผมแมนครับผม เบิ่งทุกมือ โอ้ ขอบคุณครับ โหมันตึง เอาพี่น้องครับเดี๋ยวพาไปที่ หลังเวทีครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อนั่นคือเป็นเป็นบริเวณ จุดรับรถยืด อ่าไม่รู้เรื่องเลยอะไรคือรถยืด ครับเดี๋ยวพาพี่น้องครับไปเมืองบรรยากาศ เวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ตอนนี้กำลังทางรถบัสกำลังติดต่อหม่องจอดอยู่ครับ ก็ไม่รู้ว่าจ้องจอดตรงไหนนะฮะ เพราะว่ารถบัสเพิ่งมาฮอด สองคันนะครับ สองคันพี่น้องครับ มื้อนี้ครับเป็นเทศกาล เสน่ห์อีสาน นะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับเป็นเป็นเจ้าภาพ จ้างศิลปินหมอลำดังทั่วฟ้าเมืองไทยครับบ่ว่าสิเป็นอ่าศิลปินหมอลำซิ่งหรือว่าอิหยังต่างๆนะฮะ แล้วก็นักร้องที่มีชื่อเสียงจักหน่อยอ่าชื่อเสียงเข้ามา ร่วมในงานนี้แล้วก็ จะมี อะไรนะ หมอลำนะครับระดับแนวหน้าของ หมอลำระดับแนวหน้าของอันนี้นะฮะอ่าสวัสดีครับน้องต้าวแคน ต้าวแคน ต้าวแคน อ้า แคนแคนนะ อ้าวอ้าวอ้าว
ฮะ คือบ่ขึ้นมาเหี่ยวทั้งรถ
อ้าว ผู้เฒ่าไปใส่ผู้เฒ่าอ่ะผู้เฒ่าไปใส่ฮะ ผู้เฒ่าไปใส่ อ้าวต้าวแคนอ้าว
มันต้องมีหมูเนาะ
กำลังคันเขียว
สีสวยบักค่ะ
อ๋อคันเขียวอ้าวอยากกัดแล้วจะไปกัดด่าก็ใหญ่กันใจนะ
เออ กัดดากเลยล่ะกัดดากเหี่ยวๆกัดเลย
ในรถตัวเองครับเขาให้มาจอดข้างในได้ใช่ไหม
หาจอดนี่นะรถคันนี้ก็ได้ถ้าไม่มองจอดเนี่ย เนี่ย
เอา
ก็นั่นกันงานรถเจ๊ไล่เนี่ยคันน้อยๆเนี่ยเขามาโหลด เสีย
บอกจอดข้างนอกครับ เพราะว่าคอยมีหม่องจอดอันนี้อยู่
จอดข้างนอกเลยไม่เป็นไรหรอก
โอ้เขาไม่รู้แล้วนี่
มานี่เลยลูกสวัสดีครับผม
พ่อซื้อเก้าอี้วันนี้มันจะใช้นี่นางอยู่บน
บัส บัสบัสต้องถามเขาก่อนว่ารถหมอลำเขาได้ไหม
พ่อเนี่ย ค่ะ
มันต้องมันต้องมาได้เพราะว่าปฐมปฐมเขาให้จอดตรงนี้แหละ
ไม่แต่มันเข้ามานี่ไม่ได้ไง
โอ้ยเจ็บท้อง
แต่ถ้าจอดตรงนี้ได้
เจ็บท้อง เจ็บท้อง
เพราะว่าทีมปฐมเขาให้จอดนี่หมดเลย
ได้
แต่ว่าเนี่ยเข้ามา
ป๊าด อุ้ยออกจากรถแล้ว
แต่หน้าเนี่ย หน้ารถการใช้
ไปไปสวบเลยลูกไปสวบขอสวบ
ออกจากรถยัง
สวบดากรอยได้ไหม
ถ่ายแปดสิบแปดคลิปเหรอ
ถ่ายรถแบตข่อยบ่มีตอนนี้ข่อยขึ้นยากจังเลย
อืม อ้าว
ไปหาซื้อของนะพอมีเลย
ออกเลือกหลายเงินเนี่ยไล่คนอื่นมันเหี่ยว
เด็บเด็บ
ถ่าย
เด็บ
เนี่ยอยู่เนี่ย
อืม
ถ่ายไปยี่สิบคลิปแล้วแต่ลงแล้วแดงหมด
อืม
โอ
อืม
ลบทิ้งหมด
้ยเนาะ
เปล่าที่นี่
คือบ่ให้มาขึ้นไปเยี่ยมสักรถแล้วมันลงมาเห็นจังของ
ข้าวหอมไม่ได้เดี๋ยวเขามาเอาไปแล้วมาแรก
เอ้า
เอาผู้ใด
หาไปอยู่นะจริงๆนะกลับ
เอากลับอุบล
เอาผู้
อุบล
เอา
ใดครับ
เพราะว่ามันมันร้อนมันอยู่ไม่ได้
เออเอาเจ้าพ่อเจ้าขึ้นมาเปิดแอร์ให้มันอยู่
โอ้อยู่ก็เพิ่งลงมานี่มันไม่กลาง
ก็อยู่นี่ไง
เอา
วันมันร้อนมันอยู่ไม่ได้เลย
เป็นห่วงหมาเนาะ
ไม่ลงไปไม่ลงไป
หยัดหมาฮอนพยังกันใช่หยัดหมาฮ้อน
โอ
งั้นแค่งั้นแค่
เอากลับอุบลเสย
เขาแจ้งสมาชิกไปแล้วนะ
เฮ้ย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 
เอาสิเอาอีพอก็บ้วนอีลีตี
บอกแล้ว พี่ชายกำลังออกมารับถึงประมาณสี่ห้าทุ่มนี่แหละ
หวีแคน
ใช่ป่ะ
จะกินจะฟัดจะจะล้วงจะควักรีบเลยนะ
ปวดอยู่ตั้งแต่
เอาหัวมันไหวกัน
ไม่ได้นะ
ว่าว่าสิได้ไปงานนำกันบ่ได้ไปซ้ำเนาะโอ้ย
ยิ่งยิ่งไปกรุงเทพที่นี่มันมันแห้งหอนอยู่อะไรหรอก
แขนเอ้ยแขนคือเป็นจังซี่โอ้ครับครับ
ก็ต้องแล่นอ่ะ
จ้าแม่ขอบคุณค่ะโอ้ยรู้สึกว่าบุบลแล้วนะบ่มีหมูเหลือนจ่อยโอ้ย
นั่งเลยครับนั่ง อุ้ย
พอข่อยเงาแต่แท้บัดนี้
เฮ้ยเอาเอาเอา
พอดีแหละเต่าแค่เลยมึงเป็นหมาอีกแล้ว
พูดแล้วเอา มานี่ แคนเอ้ย
เดี๋ยวโคเราได้เขาโคเรา
เพชรยังนะเพชรยังนะ
เอาไป
ออกมาแม่ออกมาแม่
แคน
น้องนี่หลี
ไปกัดยังล่ะไปกัดยัง
เอาไปเสร็จแล้ว
โทษถูกโทษ
มาบ้านนอกพูดอยู่บ้านคุณ
โอ้
มาบ้านนอกหมาเลย
มานี่เร็ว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 แคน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 
เบียร์ เบียร์
ฮะ
หมาไม่มีแล้วก็จะกลับมาเล่นคนอีกแล้ว
เร็วเร็วแคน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 
เนี่ยหมาไม่มีเดี๋ยวจะกลับมาเล่นคนอีกแล้ว
แคนจะไปดมตัวเทียบ
มันคนประเด็นเดียว
แม่ข่อยน่ารักขึ้นมาบ่
จะไปจะ
ใส่ทุ่งหนองขาด ดังพักนอกทุ่งหนองขาด
พ่อพ่อมันไปดากออกนะ
ดากออก
ดากออกดากออกมาเลยครับ
มึงก็เปิดไปเสือดีๆว่าใส่ใส่น้ำขาดเลย
พ่อเมื่อนั้นเราไปเล่นหาไม่แล้วไปกองหัวแดนเซอร์
เฮ้ยคันแขว
ไปกองหัวแดนเซอร์มันก็เล่นหา
น่ารักจังเลย
กับอุบลนะ
ถ้าจะไปอยู่
กับอุบลนะ
อุบล
กับอุบลนะกับอุบลนะ
พ่อจะว่าจะข่อยแล้วเวลาจะเอาหมามาเลี้ยงจะมาซื้อซีคือข่อยได้พ่อ
กับอุบลนะ
กินหอดแล้วบัดนี้เนาะว่าจะได้ไปนำกันว่าจะไปหยอกหน้า
กับอุบลนะ
โทษถามตีเนาะบัดนี้เนาะแค่ดิ
งานเนาะ แม่น
เออ
นั่งนี่
ก็จะเป็นกรีดยางหุ่นแล้วนะไอ้หนุ่มสวนยางนั่นมาเนี่ย
กำลัง กำลังสิใหญ่แล้วกำลังสิอันนี้เนาะโอ
ไอ้หนุ่มสวนทุเรียนเหร้อ
ไปเป็นไอ้หนุ่มสวนยางนั่น
แขนเลยแขนแขนจะไปเป็นหนุ่มอุบลแล้ว
กลับเดี๋ยว แค่มันจะกลับไปดูบาทแล้วอ่ะ
นึกว่าสิได้ไปงานนำกันไหม
อูอูมาใส่ใส่กันบ้างอย่าเอา เออในอ่าหนึ่งสองห้า
สวบหน้าได้ <laughs> น้องสวบหน้าได้ <laughs> มันเห็นหน้าตาแล้ว
หนึ่งสองอ่าแคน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 
เออเออเอาเอา
มันหอน
มันหอน มันนอนหลายหรอมันเนี่ย
เพิ่งลงจากรถตู้เลยเนาะ
ตรงนี้
โอ้ยพอ
กำลังน่ารักเนาะ
อุ้ยมันสิกลับอุบลแล้วน่ะ
เออ
กำลังน่ารัก
ไอ้หนุ่มอุบลไอ้หนุ่มของเจียมเหรอเนี่ย
ไอ้แค่หนุ่มคงจะไปกรีดยางขายเด้อ
ค่ากรีดยางขายเด้อ
รถจอดใส่
คุณครับข้างนอก
ข้างนอก
เขาให้จอดนอกเมื่อเลยเด้
แมน
แคนแคนนี่เฮ้ย
เอาไปแล้วไปแล้วอย่าไป
มาพี่พี่
เฮ้ยเฮ้ย
มั่ว ไปเอาอันข้าวโพดนี่น่ะ
ไปไหมกูต่อ
มาแม่ลูกมาแม่แคนไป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 ขึ้นรถไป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 ขึ้นรถไปไป
มันนอน มันเย็นนำเพราะว่าแม่มันเย็นกันน่ะเนาะ
ก็เลยได้อำลาพาจากพี่น้องเอ้ย
ตื่นบ่พอ สามารถโดนมาละหมื่นบักคักเลย
เอามันบ่มีปลั๊กไฟติ ไม่ต่อเลย
ไปแล้วตอนเย็นไปแล้วครับ
เออไปหาต่อมาสายไฟให้ยาวๆเลย
แม่นผมผมเพิ่งไปต่อมาใหม่กัน
โอ้ยจะไปแล้วนะเค
โอ้ยแขนเอ้ย
จะไปแล้วว่า
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะลูก
สงสา รพ่อเขาสงสาร
หืม หืม มา
พ่อจะมาสงสารคนจะขอกับหอนกัน
กันแก้ว
พ่อเขาสงสาร
พ่อจะสงสารแค่มันหอนจะมาสงสารคนที่ขอกับหอนกัน
พูดน้ำติดตรง มึงได้ทิปหลายมึงอย่างหนักกูเลย
อุ้ยพ่อติดร้ายที่ใส่
เออนั่นแหละลงเลยเออ
อ๋อ
เขามีหมองไข่น้ำด้วยเหรอ
ฮะ
เขามีหมองไข่น้ำ
ท็อปนี่ดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ท็อปอยู่อเมซอน
อเมซอนอยู่นี่
แต่ห้องน้ำข้างอเมซอนเสียสิบบาท
เอาแต่ว่าตรงนั้นมันเข้าฟรี
ไปเข้าที่อื่น
อ๋อ
ไม่ใช่เหรอตรงนั้นอ่ะ
ใช่มันมีบกสอยู่เขาฟรี
ใช่
เขาก็สอเขาฟรี
เดี๋ยวจะพาไปอยู่จะพาไป
แต่อเมซอน
นี่
ไปใส่
แค่มันจะกลับไปแล้วนะ
เอาพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
ฮะ
subscribe ครับ
มันจะขึ้นไปนอนนั่นแหละมันหานอนก็ไปมึนน่ะ
พอไปเนาะ
เพิ่งในท้ายคลิปแรก
ตัวนี้
แอร์รับจาด
แล้วก็เป็นอัน คลิปสุดท้ายที่ที่ไม่ได้พ้อกันแล้ว
ถึงเวลาคุณท็อป ถึงเวลาต้องใส่กรงนั่งเล่นแล้ว
เออมันเย็นอยู่
ว้าย ว้ายเฮ้ย
แต่ว่ามันบ่ดื้อเนาะหมามันนี่แหม่มันบ่ดื้อแต่มันดื้อแน่มัน
เออ
เออ
เห่ามันหยัง
อยากได้คลิปไหมครับเอ่อติดต่อคำสอนนะครับ
เฮ้อ
ก็ก็ซื้อคลิปเอานะครับ <laughs> ติดต่อคำสอนเลยครับ
มันน่ารักจริงเลย
เออเออมัน
ครับ
คำ
น่ารัก
พ้อกัน
สอนจะ
แต่ว่า
คลิปต่อไป
ส่ง
สีนี่มัน
ครับ
มาให้ครับ